พยากรณ์ดวงชะตาราศีพฤษภปี หกสี่ กับหมอดำบ้านทำนายทายทัก
ค่ะงั้นก็มาต่อที่ราศีพฤษภค่ะ
อ่า ค่ะ
ยี่สิบสอง เมษาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ
ชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนข้างจะมีเกณฑ์แตกหัก หรืออาจจะต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานครั้งใหญ่นะคะ มีการพลิกเลย อย่างเช่นเหมือนทำงานประจำอาจจะอยากมาทำธุรกิจเองนะคะ หรืออยู่สายงานนี้อาจจะมีการเปลี่ยนสายงาน
อืม
แล้วก็ชาวราศีพฤษภในในปี หกสี่ เนี่ย ต้องต้องระมัดระวังทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภในในในปี หกสี่ อะค่ะ อยากแนะนำว่าพยายามถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็พยายามอย่าไปงานศพ
อื
หรือไปเยี่ยมคนที่เขาป่วยหนักๆ
ม
ค่ะ
แล้วก็ให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ซะ เช่นจะปล่อยสัตว์น้ำปล่อยวัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ทำให้ทำเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
เขาบอกว่ามันอาจจะดูเหมือน ไม่ค่อย มันจะดูเหมือนเอ๊ะชาวราศีพฤษภในในปี หกสี่ จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ จะมีเหตุการณ์แรงๆ เช่นย้ายบ้านเปลี่ยนงาน หรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมันไม่ได้ว่าอยู่ดีมันเป็นปุ๊บปั๊บเนาะ มันเหมือนกับมันมันมีเหตุการณ์มาแล้ว แล้วมันเหมือนเป็นจุดที่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะต้องตัดสินใจ
อืม
ว่าจะต้องเปลี่ยนจะโยก
ค่ะ
แล้วถ้าหลายๆคนที่มันมีปัญหาคาราคาซังอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ก็รอจังหวะปี หกสี่ ตัดสินใจก็จะสำเร็จ
อืม
อ่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ แต่ก็ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไว้หน่อยนะคะ ยังไงชาวราศีพฤษภในปี หกสี่ ให้หมั่นทำบุญทำทานให้มากๆนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะทุกคนก็บางทีคนราศีพฤษภอาจจะต้องมีมีการตรวจเช็คดวงเฉพาะบุคคล เพราะมันอาจจะไม่ได้ว่าแย่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่า
อืม ค่ะ
เอ่อ ก็ยังต้องหมั่นภาวนาไหว้พระสวดมนต์หรือทำบุญให้เยอะๆนะคะ
ค่ะ
วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงราศีพฤษภปี หกสี่
ชาวราศีพฤษภขึ้น เอ่อ ขึ้นรูนของอาชาหมายถึงการท่องเที่ยวเดินทาง ชาวราศีพฤษภนั้น ถ้าจะทำบุญ ตอนนี้ก็ไปต่างประเทศไม่ได้นะ
<laughs>
จริงๆชาวราศีพฤษภเขาให้ไปทำบุญแบบต่างประเทศอ่ะ
เหรอโอเค
อ่าไกลหน่อยไกลหน่อย
อืมอย่างเช่นอยู่ไทยถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะไปทำบุญฮ่องกงไหมไปไหว้พระ
อ่
เออ
ฮ่องกงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาบอกว่าชาวราศีถ้า
า
ถ้าอันนี้เราจะให้ยังไงดี
ในเมืองไทยที่ไกลๆอย่างนี้ได้ไหม
ได้
หรือว่าเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนที่แบบว่าเหมือนกับสมมติต้องไปต่างประเทศแต่ว่ามีองค์นั้นจำลองอยู่ที่ไทยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ให้ไปไหว้ พระพุทธรูปที่เป็นนาคปรก
อืม
โอเค
ประจำวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าแล้วก็ให้ไปกราบสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือรัชกาลที่ห้า
อืม
แต่ว่าต้องอยู่ในสภาวะทรงม้า อย่างพระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่
อืม
ก็ทรงม้า
ค่ะ
รัชกาลที่ห้าพระบรมรูป ก็ตรงที่สวนน้ำพรก็ทรงม้า
ส่งมา
ค่ะ
กับถ้าเป็นสายพุทธก็เป็นพระนาคปรก
อ๋อค่ะ
ก็คือให้ไปสักการะขอพร หรือให้ไปไหว้เพื่อปัดเป่าภัยอันตรายนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภควรจะ ไปในเนี่ยเนี่ย
สาม
พระเจ้าตากสิน พระบรมรูปทรงม้า และพระพุทธรูปที่เป็นปางนาคปก
อืม
นะคะ จะช่วยปัดเป่าภัยอันตราย แล้วก็เรื่องวุ่นวายของชาวราศีพฤษภได้นะคะ
ค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้